สวัสดีค่ะ น้องพิมพ์นะคะ ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดราชพฤกษ์พระราม ห้า ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ พิมพ์มีตัวใหม่ๆเลยนะคะ มาแนะนำค่ะ ก็คือ Everest Sport Special Edition นะคะ คือเอาเจ้าตัว Everest Sport ตัวเพิ่มแพ็กเกจเนี่ย มาใส่ชุดแต่งเพิ่มเติมค่ะ ในราคาที่ขายอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท และสำหรับผู้ชมคลิปนี้นะคะ จะได้ราคาพิเศษค่ะ เหลือเพียงราคา หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวจะพาดูนะคะว่าคันนี้ได้อะไรที่แตกต่างจากตัว Everest Sport เพิ่มแพ็กเกจบ้างนะคะ แล้วก็มีบางชิ้นที่คันนี้เราแถมชุดแต่งไปให้ลูกค้าด้วยเนาะ อันดับแรกนะคะ เดิมๆเลยฝากระโปรงอะคริลิกเนี้ยจะได้มาจากตัวเดิมของโรงงานเลยนะคะ ชิ้นนี้มากับเจ้าตัวรถอยู่แล้วเนาะ แต่ลูกค้านะคะอยากได้กระจังหน้าเรียกว่ารุ่น Random ค่ะ ก็คือจะเป็นโลโก้อักษร เอฟ โอ อาร์ ดี เหมือนกันนะคะ มีไฟให้ข้างบนเหมือนกัน ซึ่งไฟตรงนี้ก็เลือกสีได้เช่นเดียวกัน อันนี้ลูกค้าเขาเลือกเป็นสีส้มนะคะ สีขาวก็มีนะ แล้วก็จะมีแถบสีแดงกับสีน้ำเงินนะคะ อยู่ตรงตัว F นะคะ เรียกว่ากระจังหน้า Random เนาะ ส่วนที่ติดเพิ่มอีกชิ้นหนึ่งค่ะ คือเจ้าตัวกันชนหน้าวิกเตอร์ ซึ่งแทบจะขาดไม่ได้เลยสำหรับชุดแต่งเอเวอเรสต์นะคะ ก็จะเป็นกันชนหน้าเนี่ยทำสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็จะเขียนด้านล่างว่าวิกเตอร์ อ่า อันนี้คือกันชนหน้าของวิกเตอร์ที่เราแต่งเพิ่มนะคะ ส่วนด้านข้างค่ะ เมื่อมีตัวกันชนหน้ามานะคะ เขาก็จะมากับเจ้าซุ้มล้อ อ่า ซุ้มล้อลูกค้าคันนี้เลือกเป็นซุ้มล้อแบบเรียบนะคะ เอาไม่ใหญ่ไม่นูนเนาะ ส่วนที่มาจากโรงงานก็คือลายล้อแม็กแบบใหม่ค่ะ ตัวเนี้ย featuring กับตัว Stormtrak เนาะ ก็คือยกล้อแม็กของ Stormtrak นะคะ มาใส่ในเจ้าตัว Everest Sport Special Edition เลย ก็คือได้ล้อแม็กสีดำลายเดิมนี่แหละ แต่มีเจ้าขีดแดงตรงนี้ใส่เข้ามานะคะ เพิ่มความสวยเวลาวิ่งแล้วมันจะมีสีแดงอยู่ตรงข้างๆล้อเนาะเวลาวิ่งนะคะ อ่า Everest Sport ก็จะมากับครอบหูกระจกตรงนี้เป็นสีดำอยู่แล้วนะคะ จะได้แบบนี้เลย แต่ที่ได้เพิ่มมาของ Special Edition คือนี่ เป็นการทำหลังคาดำมาจากโรงงานนะคะ ซึ่งปกติเวลาลูกค้าเห็น Everest เนี่ยวิ่งอ่ะ ถ้ามีหลังคาดำจะเป็นการแรปเพิ่มจากเซลล์เนาะ จากร้านซัพพลายเออร์นอกนะคะ แต่ชิ้นนี้นะคะมาจากโรงงานเลย ทำหลังคาดำมาจากโรงงานเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ชิ้นนี้พิมพ์ติดเพิ่มนะคะสำหรับคุณผู้หญิงนะคะ หรือว่าคนที่ใส่ accessory เยอะๆ เวลาล้วงเปิดประตูมันจะทำให้ประตูเป็นรอยเนาะ อันนี้ก็ใส่กันรอยให้นะคะ ไปดูภายในนิดนึงนะ สำหรับคันนี้นะคะ ก็ข้างในจะเหมือนกับตัว Everest Sport เพิ่มแพ็กเกจเลย ได้หน้าจอกลางขนาด สิบสอง นิ้วนะคะ เกียร์เป็นอัตโนมัติ หก สปีดนะคะ ภายในเป็นเบาะหนังนะคะ ลายเดียวกันกับเจ้าตัว Everest Sport เพิ่มแพ็กเกจเลย ซึ่ง Ford ให้พวงมาลัยนะคะ มาเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าอยู่แล้วเนาะ โอเค และสำหรับด้านท้ายนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านท้ายกัน สำหรับด้านท้ายเนี่ยเขาก็ทำชิ้นนี้มาดำถึงถึงสปอยเลอร์เลยนะ โรงงานทำมานะคะ ไฟเบรกดวงที่สามตรงนี้ให้มาอยู่แล้วเนาะด้านหลังนะคะก็จะได้เดิมๆเหมือนตัวแพ็กเกจเลยตัว sport package เลยก็คือเป็นไฟ signature เต็มระบบแบบนี้นะคะ แล้วก็ที่พิมพ์ติดเพิ่มให้ก็คือกันชนท้ายวิกเตอร์นะคะ อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นตัว ท่อเหลี่ยมนะมันจะมีท่อเหลี่ยมกับท่อ infinity นะคะ คันนี้ลูกค้า request เป็น ขอเป็นท่อเหลี่ยมเนาะโอเคค่ะ เดี๋ยวพาดูข้างหลังนิดนึงตัวเอเวอเรสต์อะค่ะเก็บของได้เยอะอันนี้จะมีของด้วย เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ ขับไปส่งลูกค้าที่กำแพงเพชรนี่เราก็จะมีกระจังหน้าเดิมคืนให้พร้อมกระเป๋าเดินทางแล้วก็ของแถมอื่นๆอีกมากมาย อันนี้แถมถาดท้ายสัมภาระวางวางของเวลา ขนของจะได้ไม่เปื้อนตัวรถนะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้นะคะจะพาชม Everest Sport ตัวใหม่ของเรานะคะ ก็คือได้ราคาพิเศษเหลือแค่ หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะ แล้วก็แถมชุดแต่งแบบคันนี้เลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องชำระเงินอะไรเพิ่มเติมเลยได้ทั้งส่วนลดได้ทั้งชุดแต่งเนาะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจสำหรับรุ่นนี้นะคะ มีสีบรอนซ์เงินกับสีขาวมุกเท่านั้นนะ มีแค่สองสีนะคะ ใครที่สนใจติดต่อหาน้องพิมพ์ได้เลยค่ะ รับจัดไฟแนนซ์หรือว่าจะซื้อเป็นเงินสดทำได้หมดนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ โทรหาน้องพิมพ์ได้เลยค่ะที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า สาม ห้า หก สาม แปด แปด สี่ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน คลิปหน้ามีรถรุ่นไหนนะคะ มารีวิวนะคะ หรือโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ